กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่เนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังในทางช่องยูทูบเนาะค่ะ ของเจ๊ตาพารวยเนาะ แนวทางของลาวพัฒนาเจ๊ตาพารวยค่ะ เจ๊ปากแดงค่ะพี่น้อง มื้อวานนี้ประวัติของเพิ่นเนาะ สามประวัติของเพิ่น เลขออกมื้อวานนี้ มีไผได้ไผหมานบ่พี่น้อง มีไผได้นำเจ๊ปากแดงบ่ 17 617 ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ 6 6 ทั้งบนทั้งล่าง สองตัว วิ่งรูดของเพิ่นค่ะ วันที่ 1 เจ๊ปากแดงค่ะ เอฟซีเจ๊ปากแดงเป็นจั่งใดแหน่ มีไผหมานบ่ มีไผไปนำเจ๊ปากแดงบ่น้อเนาะ มีไผได้ก็ดีใจนำเนาะค่ะ มีไผได้ก็ดีใจนำ มาไปต่อมื้อใหม่ แนวทางเพิ่นให้มาแล้วค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเจ๊ปากแดงหลายๆ เด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ เจ๊ปากแดงค่ะ ลาวพัฒนา มาไปลุ้นกันวันที่ 4 เนาะค่ะ วันที่ 4 วันที่ 4 เฮามาไปใหม่ไปต่อกับเจ๊ปากแดง เจ๊ปากแดง ลาวพัฒนาวิ่งรูดเพิ่นให้มา 3 กับ 8 ค่ะ สองตัวสี่หาง 38 39 82 85 ค่ะ เบิ้ลจะมี 33 กับ 88 สามตัวสามหางค่ะ 385 839 393 วิ่งรูดท่อกันค่ะพี่น้อง บ่มีรอง เด่นเท่ากัน วงกลม 3 กับ 8 ค่ะ สองหางค่ะ เพิ่นเน้นสองตัว 38 กับ 85 ค่ะ หางเดียวค่ะ สามตัว 385 ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านค่ะ ไผจะไปต่อกับเจ๊ปากแดงเนาะค่ะ แคปหน้าจอเนาะค่ะ แคปหน้าจอ เลขทุกตัวก็มาเป็นแนวทางเนาะค่ะ เลขทุกตัวเป็นเพียงแนวทางเนาะ พิจารณาเอา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงค่ะ เป็นเพียงแนวทาง แคปหน้าจอค่ะ ไปต่อกับใคร ไปต่อค่ะ ไปต่อ วันที่ 1 ของ ช.ชัยชาญเนาะค่ะ เอากล้องคือเป็นสีพี่น้อง เอาขออภัยหลายๆ เด้อ เลื่อนจักหน้อยพี่น้อง เลื่อนจักหน่อย ช.ชัยชาญค่ะ วิ่งรูดเพิ่น 8 กับ 1 เนาะ อันที่ผ่านมา 617 เนาะ เข้า 1 ตัวเดียวเนาะค่ะ วิ่งรูดของ ช.ชัยชาญเนาะค่ะ 1 ตัวเดียว วันที่ 30 30 เข้าไป 28 ล่าง แบบบ่ต้องได้กลับ ช.ชัยชาญค่ะ มาลุ้นตัวใหม่กันค่ะพี่น้อง มาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่น ไผชอบกะจัด ขัดกะผ่านเนาะค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ช.ชัยชาญวันที่ 4 วันที่ 4 ตรงกับวันจันทร์เนาะค่ะ วันจันทร์ 2 ทุ่มครึ่ง เฮาก็มาไปลุ้นกัน ไปใหม่ไปต่อกับ ช.ชัยชาญเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณ ช.ชัยชาญหลายๆ ค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ช.ชัยชาญ วิ่งรูดเพิ่นให้มา 8 กับ 2 ค่ะ 8 กับ 2 สามตัว เอ้ย สองตัว 83 82 23 25 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 88 22 สามตัวสามหางค่ะ 825 283 282 ค่ะ วิ่งรูดเพิ่นท่อกันค่ะ 8 กับ 2 เน้นเท่ากันเนาะค่ะ เน้นเท่ากัน เด่นท่อกัน เน้นนี่ 82 กับ 25 ค่ะ สองหางค่ะ สามตัว 283 282 ค่ะ เอาไปลุ้นกันค่ะ ใครชอบกะจัด ขัดกะผ่านเนาะ กับ ช.ชัยชาญเนาะค่ะ ลาวพัฒนาวันที่ 4 ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ ไผจะไปต่อกับ ช.ชัยชาญ แคปหน้าจอค่ะ ไปต่อ เลขล็อกอุดรค่ะ ล็อกอุดรก็หลุดค่ะพี่น้อง วันที่ 1 หลุดไปก็บ่เป็นหยังเนาะ เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะ มาเบิ่งประวัติเลขล็อกอุดรนี่ วันที่ 30 เพิ่นเข้าไป 2 เนาะค่ะ 2 บน 2 ล่างค่ะ 2 บน 2 ล่างที่ผ่านมาเนาะ ที่ผ่านมา วันที่ 30 เอามาลุ้นกันใหม่ แนวทางใหม่ของเพิ่น กราบขอบบุญขอบคุณเลขล็อกอุดรค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตา กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ มาลุ้นกันใหม่มื้อวันที่ 4 2 ทุ่มครึ่งค่ะ กับลาวพัฒนา เลขล็อกอุดรค่ะ เพิ่นให้มาวิ่งรูด 9 กับ 2 ค่ะ สองตัวสี่หาง สองตัวมีสี่หางเนาะ 98 95 23 25 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 99 22 สามตัวสองหางค่ะ 925 295 223 วิ่งรูดค่ะ 9 กับ 2 เด่นท่อกันเนาะ เลขล็อกอุดรท่อกันค่ะ บ่มีรอง เน้น 98 23 เน้นสองหาง สามตัว 295 223 ค่ะ ชอบกะจัดค่ะ ขัดก็ผ่านเนาะ ชอบกะจัด ขัดกะผ่านค่ะ แคปหน้าจอ ไผจะไปต่อลุ้นกัน 2 ทุ่มครึ่งค่ะ 2 ทุ่มครึ่งกับลาวพัฒนาเนาะ จะไปต่อแคปหน้าจอค่ะ ล็อกเทียนทะเลค่ะพี่น้อง ล็อกเทียนทะเล จับให้ผิดคู่เนาะ 67 นี่แม่พี่น้อง 67 7 บน 7 ล่างเนาะ ยังเข้าอยู่ค่ะ ถือว่าบ่หลุดเนาะ ก็ยังถือว่ายังไม่หลุดเนาะ สองตัวมาหนึ่งตัว 30 นี่หลุดไปเด้อค่ะ ล็อกเทียนทะเลชัดเจนเนาะค่ะ หลุดคือหลุดนะ ให้เบิ่งประวัติก็แค่สองงวดเนาะ บ่ให้เบิ่งหลาย เบิ่งหลายๆ มันเสียเวลา แม่นบ่พี่น้อง เอาติมาค่ะ ชอบแบบใดเนาะ ติเพื่อก่อ น้อมรับคำติชมเนาะค่ะ เกรงใจหลายๆ งวด เช็คออกแล้วเนาะค่ะ เป็นวันใหม่ เริ่มใหม่ เดือนใหม่เนาะค่ะ ประวัติวันใหม่ วันที่ 1 เพิ่นก็เข้าต้อนรับวันที่ 1 อยู่เนาะพี่น้อง บนล่างเนาะ ล็อกเทียนทะเล ยังโชคดีอยู่ บ่หลุดเนาะ ยังบ่หลุด กราบขอบบุญขอบคุณล็อกเทียนทะเลค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ มาไปเบิ่งแนวทางใหม่ของเพิ่นต่อเนาะค่ะ ไปต่อ วิ่งรูดของเพิ่น 2 กับ 1 ค่ะ 2 กับ 1 สองตัวสี่หาง 28 29 13 15 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 55 11 สามตัวสามหาง 215 128 229 เอามาลุ้นกันค่ะ วิ่งรูดเพิ่นเด่นท่อกันเด้อค่ะ วงกลม เน้นสองหางสองตัว 28 13 ค่ะ เน้นตัวเดียวค่ะ สามตัว 128 เอา ชอบกะจัด ขัดกะผ่านค่ะ ไผชอบคลิปนี้กะฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเนาะค่ะ เอฟซีใหม่เข้ามา ถ้ายังบ่ทันเห็นเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ ถ้ายังบ่ทันกดติดตามเนาะค่ะ เข้าไปทางไลน์เนาะค่ะ คิวอาร์โค้ดของเจ๊ตาแปะอยู่หน้าคลิปกะเข้าไป เจ๊ตาก็จะดึงเข้ากลุ่มเนาะค่ะ เข้ากลุ่มฟรีเนาะ ในช่องของเจ๊ตาพารวย ยังช่องน้อยๆ อยู่ค่ะ คลิปนี้ก็กราบขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะ เอฟซี บ่ว่าจะเป็นคนใหม่คนเก่าเนาะ ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ แล้วก็มีความสุข ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปก็ขอให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัย กราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ